คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องบ่วงวิมาลานะครับที่เป็นภาคต่อของเรื่องโซ่เวรีนะโซ่เวรีนะครับผมตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ ซึ่งพระนางคือเข้มหัสวีประกบคู่กับมุกมุกดานะครับและเรื่องโซ่เวรีเนี่ยมีนวนิยายภาคต่อนั่นก็คือเรื่องบ่วงวิมาลานะครับซึ่งเป็นอีก part หนึ่งของเรื่องโซ่เวรีนะเป็น part ของน้องสาวต่างแม่ของตัวพระเอกในเรื่องโซ่เวรีนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็รับบทโดยเข้มหัสวี คนที่จะมารับ part ต่อในภาค2เนี่ยนั่นก็คือน้องสาวของเข้มหัสวีนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องย่อกันในท้ายคลิปละกัน วันนี้ที่จะมาพูดคุยกันนะครับซึ่งก็พูดคุยกันไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเขาจะทำหรือเปล่า เพราะว่าไม่เห็นมีการเปิดกล้องหรือบวงสรวงพร้อมกับเรื่องโซ่เวรีนะครับอาจจะรอให้โซ่เวรีเนี่ย on air ไปก่อนแล้วดูกระแสหรือเปล่าถ้าปังเนี่ยอาจจะหยิบเรื่องบ่วงวิมาลาเนี่ยมาทำด้วยหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับเพราะปกติเนี่ยเห็นค่ายพอดีคำเนี่ยทำซีรีส์ทีไรก็คือจะยิงยาวต่อกันไปเลยนะครับไม่รู้ว่าค่ายของพี่หนิงปณิตาเนี่ยจะทำยังไงเนาะอาจจะรอให้ถ่ายจบแล้วค่อยทำหรือเปล่าหรือว่าไม่ทำหรอกทำแค่เรื่องเดียวแต่วันนี้มาพูดคุยกันนะครับมีคนนะครับผมมาตั้งกระทู้พันทิปไว้นะฮะว่าพี่หนิงเนี่ยลง story นะครับผมใน story ของพี่หนิงนะครับมีการถ่ายรูปนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูปหรือวิดีโอนะแต่ว่าแท็กไปที่ IG ของ พิ้งค์พลอย นะครับและมีภาษาอังกฤษอยู่ในตัวของรูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยว่า fitting นะครับเขาก็เลยตั้งกระทู้ไว้ว่า fitting อะไรเอ่ยละครใหม่เปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าพี่หนิงเนี่ย fitting จริงๆหรือว่ามีงานอะไรนะครับแต่ว่าถ้าโอกาสที่พี่หนิงเนี่ยจะทำละครเรื่องต่อไปเนี่ยผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นภาคต่อของเรื่องโซ่เวรีนั่นก็คือบ่วงวิมาลานั่นเองแล้วมงเนี่ยจะลงที่พิ้งค์พลอยหรือเปล่านะครับซึ่งมารับบทเป็นนางเอกในเรื่องบ่วงวิมาลาแล้วถ้าเป็นพิ้งค์พลอยจริงๆเนี่ยพระเอกเนี่ยจะเป็นใครกันล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับผมเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่ละครนะคะเดาว่าน่าจะเป็นงานช่องแล้วก็มีคนมาตอบว่าถ้างานช่องเร็วๆนี้ก็มีแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลวันที่ 29 นะครับอันนี้ไม่รู้ว่างานช่องหรือเปล่าหรือเป็นอะไรนะครับแต่ว่าคือในรูปเนี่ยมันบอกว่า fitting ไงผมก็เลยคิดว่า fitting งานช่องนี้หรอไม่รู้นะครับอันนี้แค่เดาไปนะครับถ้า นางเอกในเรื่องบ่วงวิมาลาเนี่ยมงมาลงที่พิ้งค์พลอยนะครับผมพิ้งค์พลอยเนี่ยก็จะได้เป็นนางเอกกลางคืนเนี่ยเรื่องที่2ต่อจากมังกรเจ้าพระยากันเลยนะครับซึ่งพิ้งค์พลอยเนี่ยอาจจะได้ถูกดันขึ้นมาเป็นนางเอกแล้วนะครับเต็มตัวสักทีหลังจากที่เป็นนางเอกละครเย็นมาหลายๆเรื่องนะครับอันนี้ก็แค่เดากันนะไม่รู้ว่าใช่ fitting ละครเรื่องใหม่และจะใช่บ่วงวิมาลาหรือเปล่าอันนี้ก็เราไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงนวนิยายเรื่องบ่วงวิมาลากันต่อเลยดีกว่านะครับผมไปฟังกันครับ หนี้สินและหน้าที่ทำให้เธอต้องเป็นขโมย อดีตชีวิตคู่ทำให้ผู้หญิงในสายตาเขาเต็มไปด้วยพิษสงและเพราะความละโมบของคนหนึ่งคนทำให้เขากับเธอตกอยู่ในบ่วงวิมาลา อดีตภรรยาของกันหมายมั่นรีสอร์ททไวไลท์ไว้ในมือหลังฟ้องแบ่งสินสมรสแต่ติดด้วยหลักฐานชิ้นสำคัญอยู่ในมือของชายหนุ่ม เธอจึงจ้างหญิงสาวที่ต้องการเงินอย่างวิมาลาเข้าไปเอามา คืนที่ลงมือวิมาลาพลาดพลั้งเพราะถูกตลบหลัง เธอซมซานกลับบ้านพร้อมระหกระเหินไปหาพี่ชายต่างมารดา หลีกหนีจากแม่ที่จ้องแต่จะเอาผลประโยชน์ และชายหนุ่มที่เธอหักหลัง ทว่าเธอไม่สามารถหนีหัวใจตัวเองได้พ้น เพราะวิมาลาต้องแบกภาระของครอบครัว เธอจึงตัดสินใจยอมทำตามที่มารดาต้องการ แม้จะรู้ว่ามันไม่ถูกต้อง มันคือก้าวแรกที่ทำให้เธอถลำลึกทั้งกายและใจไปกับกัน นายหัวที่เธอถูกส่งไปล้วงความลับ หากคนที่ต้องมารับกรรมทั้งหมด คือเธอ เมื่อเขาค้นพบความจริง การแก้แค้นจึงเริ่มต้น เมื่อกันเคยมีประสบการณ์แต่งงานในอดีตที่เจ็บปวด เมื่อวิมาลาทำร้ายเขาได้ เขาก็ตอบแทนเธออย่างสาสมเช่นกันครับ อันนี้เป็นเรื่องย่ออันนี้ผมก็เพิ่งอ่านครั้งแรกเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าเรื่องย่อเนี่ยเขาพูดถึงตัวพี่ชายต่างมารดานั่นก็คือเข้มหัสวีนะครับเราจะเห็นเข้มหัสวีเนี่ยในเรื่องบ่วงวิมาลาอย่างแน่นอนนะครับ ก็บอกว่าหนี้สินนะครับผมหนี้สินและหน้าที่เนี่ยทำให้วิมาลานะครับผมต้องปลอมตัวนะครับผมเข้าไปล้วงความลับของกันนะครับ เพราะว่าอดีตภรรยาของกันนะครับผมหมายมั่นที่จะเอารีสอร์ททไวไลท์ของกันนะครับ คือกันกับอดีตภรรยาเนี่ยเลิกกันแล้วก็มีการฟ้องร้องนะครับผมแบ่งสินสมรสกัน แต่ว่าติดตรงที่หลักฐานชิ้นสำคัญนะครับอยู่ในมือของกันนะครับ อดีตภรรยาของกันเนี่ยก็เลยร่วมมือกับแม่ของวิมาลานะครับ ซึ่งแม่ของวิมาลาเนี่ยเธอก็ต้องการเงินด้วยนะครับ ส่งวิมาลาเข้าไปนะครับผมเพื่อล้วงความลับกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถูกตลบหลังนะครับแต่ว่าไม่รู้เนี่ยถูกตลบหลังเนี่ยไม่รู้ด้วยวิธีใด เธอจะตกเป็นของกันเหมือนโซ่เวรีหรือเปล่า ที่แบบว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยได้กันเลยตั้งแต่ต้นเรื่องนะ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือการ spoil เธอก็เลยซมซานกลับไปหาพี่ชายต่างมารดาก็คือกลับไปหาปรินนั่นเองนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็หนีทุกสิ่งทุกอย่างจากคนที่ไม่หวังดีต่อเธอนะครับแต่แล้วเนี่ย กันเนี่ยเขาได้ไว้ใจวิมาลาแล้วแต่เขาเนี่ยก็มารู้ว่าวิมาลาเนี่ยถูกส่งมาเพื่อล้วงความลับนะครับเขาเนี่ยถูกหักหลังจากที่เคยถูกหักหลังจากอดีตภรรยาของตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็ถูกวิมาลาเนี่ยหักหลังอีกครั้งหนึ่งเขาเสียใจมากนะครับผมคิดว่าวิมาลาเนี่ยจะทำร้ายเขาเขาเลยมีความแค้นและจะตอบแทนให้สาสมกับที่วิมาลาทำกับเขานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการเข้าใจผิดกันนะครับผมคือนางเอกเนี่ยต้องทำเพื่อหน้าที่นะครับผมแล้วก็เพื่อภาระของครอบครัวด้วยเธอก็เลยจำเป็นต้องทำเพื่อเงินนะครับส่วนตัวของพระเอกเนี่ยกันเนี่ยก็เข้าใจผิดนะครับผมต้องการที่จะเอาคืนวิมาลานะอ่ะเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าเรื่องนี้นะครับผมบ่วงวิมาลาเนี่ยใครนะครับผมจะมาเล่นเป็นพระเอกนางเอกนะครับซึ่งนางเอกเนี่ยก็ต้องอ่อนกว่าเข้มหัสวีนะครับเพราะว่าเล่นเป็นน้องสาวนั่นเองส่วนกันนะครับผมจะเป็นใครมารับบทนี้แล้วก็นางร้ายนะครับอดีตภรรยาของเขาเนี่ยใครจะมาเล่นเป็นนางร้ายคิดว่าใครนะน่าจะเล่นเรื่องนี้นะครับผมอ่ะก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับเนื้อหาตรงไหนมีภาพประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ